รถตู้ MPV PPV Van ท่านไหนสนใจไปตามดูรายละเอียดในคลิปได้เลยครับ
ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
เชฟโรเลต Captiva รถปี สองพันสิบ ครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ คันนี้เกียร์ออโต้ เครื่องดี เกียร์นิ่ม แอร์หนาว ไฟฟ้าปกติหมด ตามสภาพก่อนเก็บงาน เท่าที่ดูน่าจะภายในเลยนะครับ เก็บงานเพียงแต่ว่ารูปไม่ชัดเจนครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือขอวิดีโอคอลดูรายละเอียดภายในให้ชัดเจนกันก่อนนะครับ เล่มพร้อมภาษีไม่ขาด นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สิ่งแรกที่ต้องทำคือขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ ขอไม่ได้ข้ามไปก่อนเลยครับ ขอได้ตรวจสอบรายละเอียดให้ชัดเจนครับ ผ่านวิดีโอคอลรวมถึงเล่มด้วยนะครับ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งครับ ไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้ละเอียดให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกัน รถคันนี้อยู่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ ท่านไหนต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ติดต่อเจ้าของโดยตรงนะครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู Suzuki Ertiga กันครับ คันนี้รถปี สองพันสิบสาม นะครับ เป็น MPV เจ็ด ที่นั่ง เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ครับ เกียร์อัตโนมัติ รถสวยหน้าหลังเดิม เครื่องเดิม เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กันดูนะครับ ว่าสภาพจริงๆเป็นยังไง ถ้าได้ทดลองขับระยะไกลๆหน่อย ความเร็วเยอะหน่อยนึง ก็จะรู้ครับ ยางใหม่เพิ่งเปลี่ยน ประกันภัยชั้นหนึ่งมี อันนี้ก็อย่าลืมเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นชื่อของเราคุยกันให้เรียบร้อย ติดต่อไปที่ประกันให้ดีครับ ภายในสมบูรณ์ เล่มพร้อมโอน ภาษีปี หกเก้า ครับ คันนี้ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ขายเงินสดเท่านั้น ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถกันดูครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ มีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไง ตรงปกหรือไม่ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงอีกทีหนึ่งครับ ตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยให้ละเอียด ค่อยทำสัญญาซื้อขายจ่ายตังโอนเงินกันที่หน้ารถนะครับ คันนี้อยู่นครราชสีมาโคราชครับ ท่านไหนสนใจอยู่ใกล้ก็แวะไปดูครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ Isuzu Cameo รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ เกียร์ธรรมดา รถขับใช้งานได้ปกติ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างใช้ได้ แอร์เย็น ภายในยังสวย สีสันสวย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คัสซีไม่มีผุ เล่มเอกสารครบ ภาษีปี หกเก้า ครับคันนี้ นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ หกหมื่นห้าพัน บาทครับ สนใจขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ มีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไง ตรงปกหรือไม่ แล้วก็ขอดูเล่มครับ ดูรายละเอียดในเล่มให้ครบถ้วนครับ จากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งครับ ไปตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ หกหมื่นห้าพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นครับมาดู Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด รถปี สองพันหก กันครับ เกียร์อัตโนมัติ เป็น โฟร์ wheel drive ครับ ใช้ สอง ระบบน้ำมันและแก๊ส แอล พี จี ประหยัดมาก อันนี้เอามาไว้ให้สำหรับสายประหยัดครับที่ต้องการติดแก๊ส ก็ลองตรวจสอบดูครับว่าแก๊สเขาลงเล่มหรือไม่ ติดมานานแค่ไหน ถังเหลืออายุเท่าไหร่ แล้วก็ไปประเมินสภาพรถกันดูเอานะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ขับดีมาก แอร์เย็น เพลงเพราะ หน้าหลังเดิม น็อตไม่ขยับ มีประกันภัยชั้นหนึ่งเหลือครับ ก็โอเคครับ มีประกันภัยเหลือ อย่าลืมเปลี่ยนเป็นชื่อเรานะครับ ยางใหม่ปี ยี่สิบสี่ แบตใหม่ปี หกแปด มีตำหนิคือภาษีขาดเกิน ตำหนินี้เป็นหมื่นมั้งครับก็ลองไปต่อรองราคากันดูนะครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ อันดับแรกคือขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ มีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ขอดูเล่มครับ ตรวจสอบในเล่มผ่านวิดีโอคอลให้ละเอียดครับ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่ง คันนี้อยู่วงแหวนบางบัวทองนนทบุรีครับโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถนะครับ สนใจต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ รถตู้โตโยต้าหัวจรวดหลังคาเตี้ยครับ ปีเจ้าของไม่ได้บอกไว้นะครับ เครื่องยนต์ สอง แอล เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power เครื่องดี ช่วงล่าง น่าจะดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขียนไว้อาจจะลืมเขียนคำว่าดีครับ แอร์เย็น ภายในสวย ภาษีปี หกเจ็ด เอกสารครบโอน นี่คือข้อมูลและรูปภาพที่เจ้าของลงไว้นะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับ สนใจเข้าไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ อันดับแรกขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ มีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไง ตรงปกหรือไม่ รถคันนี้อยู่ลาดบัวหลวงอยุธยาครับ วิดีโอคอลเสร็จแล้วก็ไปดูรถตัวจริงครับ ตรวจสอบรถและเอกสารให้เรียบร้อย ต่อรองราคาและโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ ช่วงบอกทริค มาดูอัตราสิ้นเปลือง Suzuki Ertiga กันครับ ในเมือง สิบสองถึงสิบสี่ กิโลลิตร นอกเมือง สิบห้าถึงสิบเจ็ด กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวมแล้วก็คือ สิบสามถึงสิบห้า กิโลลิตร ท่านไหนสนใจรถรุ่นนี้ก็เอาข้อมูลนี้ไปพิจารณาในการเลือกซื้อรถกันดูครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ และถ้าต้องการให้กำลังใจช่องมากกว่านั้น เพียงกดปุ่มสมาชิกได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยครับ กดยกเลิกได้ตลอดครับ ขอบคุณมากๆนะครับ